หายแล้วจ้า
ชาดี
เข้ามาหน่อยครับ เข้ามาเลย
กดแล้วเหรอคะ
เข้ามาเลย เข้ามาเลย เข้ามาเลยครับ
เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ
เข้ามาไหม
วันนี้นางแบบเ
มึงไงอย่าเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ
เอออ๋อ
อาหนูเข้ามาเหรอเออ
อ๋อเหยียบเข้ามา
วันนี้แพนด้าอยู่ซอย4ยูดีทาวน์นะคะพานางแบบสุดสวย
ใช่ค่ะ
มาเดินหาของกิน
มา เมื่อกี้ไปโซน street อันนี้เราก็มาโซนสแต็ก
แชร์ก่อนแชร์ก่อน
อ่ะ
แชร์ก่อน
แชร์ก่อนว่า
ว่าอะไร
แชร์ก่อนแชร์ก่อน
แชร์
แล้ว
แชร์ก่อน
แล้วเออ
เหรออ๋อโอเค
นี่เดี๋ยววันนี้จะพามาดูโซนอาหารอีกโซนหนึ่งของ UD Town กันนะคะ
เอาอันนี้ไม่ใช่อาหารน่ะ
โซนซอย4 gift shop
gift shop กินได้ไหม
ไม่ได้เราจะกินทุกอย่างไม่ได้ลูก
สวยอ่ะ
อะไรหรอ
แม่ขา
ไม่ได้เปลี่ยนแบบแล้วหรอ
อีกแล้วแวะมาอย่างนี้อีกแล้ว
แต่เราเป็นกระเทยนะ
มา
จะไปจีบแม่ค้าได้ไง
ไม่เห็น
ไม่อยากสวยแบบนี้
นางสวยไง
อะไรอ๋อยังไม่ใช่
เอออยากสวยแบบนี้
อ่ะฮะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนอาหารนะคะ
เออ
นานาชนิดกันเลย วันนี้เราจะมาหาของกินอะไรกันคะแพนด้า
อุ๊ย ซูชิค่ะ
เออ
เรามาซูชิอีกแล้ว
อีกแล้ว
เมื่อวานก็มาเมื่อวานได้คุยกับพ่อค้าด้วย
ไหนคะพ่อค้า
ตัวเองชื่ออะไรนะ ชื่อเอ็มพ่อค้าแซ่บ
ปั้นเก่งไหมคะ ปั้นเก่งไหมคะ ปั้น อ๋อไม่ได้ปั้น ก็คือมาสำเร็จแล้วก็ยืนเฉยๆยืนขาย อ๋อเป็นคน burn ด้วย อ๋อ ปั้นไม่เก่งแต่ burn เก่ง burn อะไรคะ
ดูไข่น่ากินเวอร์
burn อะไรคะ อ๋อ burn ซอส โอ้ยตกใจ กำลังจะพุ่งเลยทีเดียวบอกว่า burn ได้
sorry
พ่อค้า burn ได้นะคะที่นี่ เออ ขายก็เก่ง burn ก็เก่ง สุดยอดจริงๆเลยไม่น่าแหละแพนด้ามาทุกวี่ทุกวัน
แล้วเรามาช่วยเขาตั้งแต่เขาจัดของละ
เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวมานะ เออ burn ได้ด้วยเว้ย
มาดูอีกมีอะไรน่ากิน
นะมีกุยช่ายนี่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 ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้
กุ้ยช่ายกุ้ยช่ายกุ้ยช่ายดูสิ
เออ
น่ากินเปล่า
น่ากินปะล่ะ
เอ๊ต้องมานะซอย4
เออ
เฮ้ยน้ำจิ้มปลาหมึกดูดิ
อันนี้ก็จะเป็นโซนอันนี้เป็นร้านทีเด็ดเลย เป็นร้านปลาหมึกย่าง
อือหือ
นี่ค่ะ
แซ่บสะใจเลย
แซ่บจริงๆค่ะร้านนี้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มหรือเป็นปลาหมึกเอง ลูกค้ายืนออหน้าร้านกันเต็มไปหมดเลยนะคะ Thank you ค่ะ แปลว่าอะไร
ฝรั่งเขาชม
แปลว่าอะไร เอ๊ะแปลว่าอะไรนะ แปลว่าอะไร
แต่ว่าสวยไง
เขาพูดว่าอะไร
อ่ะ you are beautiful
อู้
อ๋อ
เออ อะไรฟูเหรอเขาหมายถึงอะไรเราฟู
เขาบอกผมบู
อ๋อผมทำไมไม่บอกแพนด้า พี่ได้หวีผมไม่ดีกว่านี้เขาบอกว่าหัวฟูเลยเห็นไหม
เอ้า ไม่ฟูสักหน่อยอุ้ยสวยปานนี้แหละ
อ๋อ เขาบอกว่าอะไรฟูฟูก็งง นี่ก็จะเป็นโซนของทอด เป็นไก่ทอดที่นี่นะคะ มีทุกอย่างเลย มีขนม มีอาหารกล่องสำเร็จรูปด้วยนะคะทำสดๆใหม่ๆด้วย
มาอีกแล้ว
นี่
เห็นไหมเนี่ย ทำสดๆเลยจ้าไม่ได้
จ้า
burn มาจากบ้านนะจะมา burn ตรงนี้เลย
จ้า มา burn ตรงนี้ มากิวตรงนี้เลยจ้า เมื่อกี้ก็ burn เก่ง โอ้ยพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ burn เก่งกันจริงๆเลย
อุ้ยอันนี้น่ากินมากเลยค่ะพี่
เดี๋ยวเราจะพามาดูโซนนี้ อันนี้เป็นโซนผลไม้ ต้องซื้อสับปะรดกลับบ้านไปแล้ว อายา Yeah, I can't chopper ซื้อสับปะรดหน่อยค่ะ ขายยังไงคะ
ขีดละ18 บาท
ขีดละ18 บาท
ค่ะ
เอากี่ขีดดีแพนด้ากินไหม
ได้เลยนะคะชอบลูกไหนคะ
เอาเลยพี่เอาเลยพี่
เลือกลูกได้เลย
ค่ะ
เอาลูกไหนก็ได้สวยทุกลูกเลยค่ะ
สับปะรดภูแลเชียงรายเลยนะจ๊ะ
คะ
ที่นี่มีขายตลอด
อือหือ
เอากี่ลูกดีคะ
เอาสัก 4 ลูกก็ได้ค่ะ
ดูพี่ ดูด้วย
สดใหม่ทุกวันนะคะ
อันนี้3.6 ขีดเป็น65 บาทค่ะ
ค่ะ 60 บาทได้ไหมคะอ๋อไม่ได้นะคะ
คุณยอมหักไม่ยอมงอคะคิดฮอดอุดรธานีก็ต้องมาสิคะ
มาเด้อค่ะ นี่นะคะ 65 บาท
ให้ถือ อะไรนะ เขารออาหารอะไรนะ ฮะ อ๋อรออ่านได้ เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะที่ซอย4นะคะ
ใครคิดถึงอุดรนะคะ
มาซื้อกันนะคะ
ก็ต้องมานะคะ กดไลค์กดแชร์นะกดไลค์กดแชร์ พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ burn เก่งกันมาก สับเก่งร้านนี้ก็สับเก่งนะคะ สับปะรดเหรอไม่สับรางสับรางเก่งมากแม่ค้าเหรอไม่ให้วุ้นนะคะ หยอกหยอก ให้80 บาทเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะไม่พอนะคะ
ทอนค่ะ ทอนค่ะ
นุ้ยเคยไหม
พูดเหมือนจะไม่ให้ทอน ทอนค่ะ ฉันว่าเงินฉันต้องหล่นแน่ๆเลย ปึกแบงค์ร้อยเมื่อกี้
ไม่นะ
หรอ ไม่เงินหมดไวจังวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาแบงค์ลอยที่เอาไว้หยอดอะไรไงหยอดตุ๊กตา
เออใช่ใช่ ขอบคุณค่ะ มาไปเดินกันต่อ
ดูดิ
อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารสุขภาพนะคะ เป็นสลัดหน้าตาน่าทานมาก
เนี่ยทำสดๆเลยค่ะตรงนั้นน่ะ
ค่ะ แม่ค้าหน้าใสเชียวนะคะ เพราะว่าทานอาหารสุขภาพทุกวันนะคะ ใครอยากหน้าใสแบบแม่ค้านะคะ ก็มาได้ที่ร้านนี้ร้าน
ร้าน
สลัดเป็นร้านเดียวที่นี่เลย เท่าที่เห็นนะคะ เป็นร้านเดียวที่นี่จะมีสลัดโล แล้วก็มีสเต็กปลาดอลลี่มีทุกอย่างเลยนะคะมีหลากหลายน้ำสลัด
เขาไม่ได้ทำมาจากบ้านนะเขามาทำตรงนี้สด่มาก
ใช มาทำให้เห็น
นะคะ
ว่าเราทำนะ
อุ้ยปลาหมึกอีกแล้วปลาหมึก
หนวดปลาหมึกหนวดปลาหมึกทอดอีกแล
มาชิมฟรี้มา
ว
มาชิมได้ไหม
ชิมได้ค่ะชิมฟรีเลยค่ะมีให้ test ด้วย ชิมหน่อยค่ะ
พี่ชิมให้หน่อยน้องขี้เกียจเอาอันนี้ออก
นี่หนวดปลาหมึกทอด เอาอะไรออก
เอายางออก ดึงยางไว้
ไม่สะดวกเหรอ
ไม่ค่อยสะดวก
อร่อยจังเลย ไม่เติมอันนี้ให้ชิมเหรอคะเติมอีกไหมคะ อร่อยดี
ไปละมาลอกกินฟรีค่ะ คุณพี่ให้หนูสักขวดไหมคะ
ขวดเบียร์ค่ะตีใส่กลางหน้าผากเลยค่ะ
ว่า
อันนี้เป็นร้าน มะพร้าว
มะพร้าวปั่น
เผาปั่นนมสด
แต่อันเนี้ยลูกค้าชอบกันเยอะร้านนี่พี่แวะอันนี้
นี่
อะโวคาโดปั่นใกล้หมดแล้วนะเนี่ย
เพื่อสุขภาพ
อะโวคาโดปั่น ปั่นสดๆเลย
ไหนใครมา
น่ากินจังเลยครับผมใครน่ากินเหรอ
น่ากินจังเลยครับผม อาหารแหละ
คนนี้หรือว่าคนนี้น่าจะเป็นคนนี้ใช่ไหม
อาหารใช่ไหม แล้วก็ ที่นี่นะคะก็มี signature ในซอยนี้เหมือนกันก็คือร้านแก
ร้าน
งเห็ดเพื่อสุขภาพนะคะ ผู้คนรอยืนรอกันแบบอื้ออึงมากแบบ เต็มหน้าร้านเลยทีเดียวนะคะมาทีไรก็ต้องมายืนรอตลอด
ใช่แล้วค่ะ
เห็นไหมคะมีหลายหม้อเลยทีเดียวหลายหม้อเลย
ต้องมาค่ะต้องมา
ก็มา อันนี้เป็นของหวาน เป็นพาย
พาย
พายหลากหลายพาย
แฮมชีส พายเผือกอะพายเผือก
มีพายเผือกพายมะนาวพายบลูเบอร์รี่
พายฟักทอง
หน้าตาน่าทานมากเนี่ยอันนี้รู้สึกจะขายดีเหลือชิ้นเดียวใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
พ่อค้าเขิน โอเคเดี๋ยวไปดูเดินไปดูฝั่งนู้น
มา
ถอยหลังดูได้นะ
อย่าลืมนะคะทุกคนที่ซอย4ยูดีทาวน์นะคะ
อืม
โอ้ยคนคับคั่งมากตอนนี้เบียดกันรถติดสุดๆเลยค่ะคุณพี่
อ๋อเออเออนี่ใช่ เนี่ยส้มตำก็น่ากิน
อุ้ยส้มตำ น้ำลายไหลเลยอ่ะ
อืม เห็นอาหารอร่อยเหรอ
เออใช่ใช่
เราไม่ล็อกมุกอีกแล้วเราอะ <laughs> พอโยนไปเร็วเราก็เล่นไม่ได้อีกแล้วอะ
อาหาร
อืม
อาหารอร่อยไงเราก็ต้องซีดปากนิดนึง
อ่า มานี่ อันนี้ก็เป็นร้านขนม อยู่หน้าโลตัสเลยเนี่ยร้านเนี่ย
ก้อน
ร้านชิฟฟ่อน
อือหือ
ซื้อไปเป็นของฝากซื้อกลับบ้านซื้อไปฝากเพื่อนพี่น้อง น่ารักเนี่ยอันนี้น่ารัก
ดูก่อนได้นะคะ
อุ้ย
อันนี้น่ารัก
ถามได้
เออ
เออเนี่ย
น่ารักจริงนะอันเนี้ย
เออ
น้องเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
เพิ่งเคยเห็นจริง ขนมปังสังขยา
ใช่ค่ะ
แบบเสียบไม้
เสียบไม้เหมือนลูกชิ้นเลยอ่ะ น่ารักกล่องเท่าไหร่คะ
50 บาท
เอากล่องนึงค่ะ
เอาคุณพี่ไม่ให้เลยเหรอ หยอกแม่ขาหยอกแม่ขา
แม่ค้าบอกกูไม่ตลก ค่ะ
อันนี้ถ้าไม่ทานวันนี้เก็บเฉพาะสังขยานะคะเข้าตู้เย็นความ
อ๋อ
อ๋อ
ชอบมีจะมีเก็บด้านนอก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
น่ารักดีอ่ะ ไม่รู้จะซื้อไปฝากใคร
ดูก่อนได้ค่ะ
ดูก่อนได้นะคะ บางร้านก็แบบสอบถามได้นะคะ กว่าจะซื้อได้ต้องสอบถามก่อนต้องสอบแล้วค่อยถาม อันนี้ก็เป็นร้านแจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อนแบบ take away
ได้แล้ว
สั่งแบบ กลับบ้าน เลือกชี้ชี้จิ้มจิ้มแล้วก็ ใส่ถุงกลับบ้าน
อุ้ยคุณพี่อะไรยาวๆเนี่ย
อ๋อหมูยอไงลูกเห็นอะไรยาวๆเตะตาไม่ได้เลย
อ๋อหมูย อย่างยาวนี่ไงชื่อร้านก็บอกว่าย่างยอยาว
เออ ย่างยอยาว
ย่างยอยาวยอใหญ่ เออทั้งยาวทั้งใหญ่ก็คืออันนี้นะคะ
อาร์ตว่ะ คักแถววะ ยอใหญ่ยอยาว
อะอะไรนะคะ ยอใหญ่ยอยาวโอ้ อารมณ์ประมาณนี้เลย
สุดเลยนะ สุดเลยนะ สุดคอเลยนะ เวลากินเข้าไปแล้วถ้าไม่กัดก่อนนะมันจะสุดคอวิธีกินต้องกิน
อาแจ๊บอกว่าโอ้สิบนะสิบ
ช่วงบนก่อน เราจะเอาไปสุดคอมันไม่ได้
คือ
เราต้องค่อยๆกินในทีละส่วน
มันคืออาหารนะคะคุณผู้ชมอือหือ
ใช่ มันคืออาหารหมูยอที่ยาวที่สุดในอุดรแหละ
ใช่แล้วต้องมาลองนะคะ
เนี่ยดูสิ ยาวเลยศอกนึงเลยอ่ะ
อือหือ
ย่างแล้วก็จะมีน้ำจิ้มรสเด็ดอย่างนี้
อุ้ยอยากกินอ่ะ
ฉันน่าจะกินทุกอย่างไม่ได้
นะอันนี้กำลังเดือดปุ๊บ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 เลยจ้ะ
น้ำจิ้มติดมือ
ทาโกยากินะคะเดือดปุ๊บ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 เลยจ้า
ดูความเดือด อ้าว นี่มาร้านพ่อค้า burn เก่งนี่นะ ที่เรามาเมื่อกี้กันเนี่ย
เอาพ่อค้าเขินพ่อค้าเขิน
ที่เขา burn เก่งๆกันอันนี้ก็เป็นกุ้ง กุ้งย่าง กุ้งเผา
อือหือ กุ้งเผา3 โลค่ะ
ค่ะ
จำประโยคนี้ได้ไหมพี่
อ๋อหมายถึงว่ากลางคืนใช่ไหม
ผมสอบถามได้นะจ๊ะ ในกลาง ไซเล็กไซใหญ่นะครับผม
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่กุ้งเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ ตกใจ พูดอะไรไซส์ๆมานะ
ไอ้พวกนายได้อะไรกินอ่ะเฮ้ยมีคนถามเต็มเลย อะไรเนี่ย ชอบหน้าผากมากครับ
คะ มันทำไมเหรอคะ
คิดโหนกดีรอดอยากไปกินเด้
กินทอดอยากไปกินเด
อ่า
อยากมากินอาหารที่นี่แหละ
อ่า
แต่ถ้าอยากกินอย่างอื่นค่อยว่ากัน
อ่า
ได้อะไรมากินอะไรดูดิ
อันนี้เป็น
ขอชิมหน่อย
พิซซ่า มึงกินของกูจริงๆเหรอ
พิซซ่า
ชิม
พิซซ่าเวียดนามนะ
อ่า
พอเมื่อวานเห็นจากในไลฟ์
คะ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยไหนเอาขออีกคำนึง
เออ เออ อ่าได้ไหมมันยังไม่ถึงเนื้ออีกนิดนึง
ได้ นิดนึง
อีกนิดนึง แดกเลยแล้วกัน
คนอะไรห้ากินยังสวยเลยเอาหื
แดกเลยแล้วกัน ไม่ใช่ละก็ยังไม่เห็นมีใครมามีมันเลยมึงมั่วละ
ม
นี่มึงมั่ว
มึงปั่นเหรอ
ไม่มีคนเขียน
แล้วจริงเหรอ
อ๋อ
จริงๆเขาชื่ออะไรคุณกฤตเทพคุณกฤตเทพบอกว่าคนอะไรห้ากินยังสวยเลยนะคะ
สวยทุกท่าจริงๆนะคะ ไม่ได้แค่สวยตอนกินนะคะ สวยทุกท่า
อูมเป็นไวรัสตับอักเสบบีหรือเปล่าครับเดี๋ยวผม
สบายใจได้ เป็นแน่นอน
เดี๋ยวนะคะคุณพี่เรายังเดินไม่หมดซอยเลยคุณพี่ได้ขนาดนี้แล้วเหรอ
แล้วก็ ไม่หมดค่ะ ใช่ค่ะแพนด้าเมื่อไหร่ลูกจะได้
อ๋อหนูอิ่มมาแล้วหนูอิ่มมาแล้ว
เอาสักร้านดิเอาสักร้านล่อลวงสักร้านดิ ล่อลวงสักร้าน
ล่อสักร้านใช่ไหม มาล่ออันนี้ดีกว่าไหมเนี่ยโรตีเนี่ยโรตี
ร้านนี้ไม่ได้ละร้านนี้ไหวตัวทันแล้ว โรตี
โรตีนะฮะ
โรตีแผ่นใหญ่ๆ
ทำสดๆเลยจ้า
นะคะ นี่คือกรรมวิธีการทำของ ร้านโรตีนะคะ
อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะคะเมื่อวานก็มาแล้ววันนี้ก็มาอีก
อันนี้เป็นโรตีแบบกรอบครับ
แบบกรอบ
ร้านนี้ทำใหม่ตลอดนะคะทำวางปุ๊บขายตลอดขายตลอดเลย
อยากกิน
นี่ร้านนี้ มาทีไรนี่
อยากกินเฉยๆ
ไม่เคยเหลือกลับบ้านเลยนะ
ทำไมหรอ
เอามาน้อย
อ๋อ
เราเล่นเราเล่น
หยอกหยอกหยอก
เขาขายดีค่ะ
ขายดีขายดี
ใช่แล้ว
นี่ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้พูดว่าหยอกนะน้ำมันสาดเลยนะ สาดน้ำมันมาเลยนะ
นี่ เวลาเคี้ยวนี่ กรุบกรุบตลอดเลย
อ๋อเกี๊ยวโรตีเหรอ
เสียง
อ๋อเสียง
โรตี เสียงโรตีพี่เขาทอดกรอบมาก
อ๋อ อะไรวะเอียงวะ เล่นเอียงวะ ทีหลังนัดกูด้วยดิ
มันมาผิดจังหวะแล้วเมื่อกี้
อันนี้เป็นร้านลวกยำนะคะลวกยำฟรี แบบถ้าสมมุติเอาลูกชิ้นมาจากที่บ้านแล้วให้มาลวกหรือยำฟรีที่นี่ก็ฟรีไหมคะ
ฟรีครับผมฟรีครับ
อ๋อฟรี
ครับผมฟรีครับฟรีครับ
อ๋อ ดีจังเลยเอามาจากที่บ้านก็ลวกก็ฟรียำก็ฟรี
ตามสโลแกนเลยครับผมยำฟรีจ้ะ
แต่ แต่ไม่ได้ยำลูกชิ้นนะยำมือ
ยำคนเอาลูกชิ้นมาครับผม
เรียบร้อย ถอยหลัง อันนี้ก็จะเป็นร้านข้าวคลุกน้ำพริก มีท็อปปิ้งมีเอาข้าวไปคลุกกับน้ำพริกแล้วก็สามารถเลือกท็อปปิ้งได้นะคะใครอยากกินอาหารแบบจานเดียวใส่กล่องกลับบ้านอยากได้ feel กินแบบกินอาหารน้ำพริกแม่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนี่เลย อันนี้ร้านอะไรร้านอะไร อุ้ยอันนี้น่ากินมากแพนด้า
เลยนะครับเดิน
อะไรนะคะกะหรี่ไม่ใช่ค่ะ
ไก่เกาหลี
เกาหลี
อ๋อได้ยินว่าอะไรกะหรี่กะหรี่ไหมครับก็เลยว่าไม่ใช่ค่ะตอบไปทันทีนึกว่าเขาถาม
ระวังนิดนึงนะครับ
ซอสหม่าล่าซอสชีสด้วยนะ
ระวังนิดนึง
ซอสหม่าล่าซอสชีส
ใช่ครับ
ดูหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ ซูมค่ะซูม ใครหิวอยู่ตอนนี้รีบพุ่งออกมาเลยนะ
เนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าหน้าทาน
ทำไมอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ยนาทาน มึงตอแหลมาก
มึงด้วยมึงด้วย
มึงนี่นาทานโอมานเลยเนี่ย
ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่งแล้วใครยังไม่ได้ทานข้าวเย็นเพิ่งเลิกงาน ต้องมาที่
โอ้ยคนอุดรเลิกดึกคนอุดรเลิกดึก
ยูดีใช่ปะ
ซอยสี่ซอยสี่
เลิกดึกใช่ไหมซอย 4หูนี่กุ้งอบวุ้นเส้นแบบเดือดปุดๆเลยอ่ะ
โอ้โหกำลังจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยจ้า
จ้า
แม่ค้าก็แซ่บนะ
นี่
นี่
คะ
signature เลยนะซอยนี้นี่
กุ้งอบวุ้นเส้น ให้เยอะมาก ในราคาใช่ถูกมากให้เยอะมาก
กุ้งใช่ไหม
ค่ะตัวอย่าง
นี่
แบบให้เยอะแบบอย่างนี้เลยนะแบบตัวอย่างนี้เลยนะ ชุดนี้แค่80
อร่อยนะคะรสชาติ
บาทเองอร่อยค่ะเคยสั่งไปทาน ให้เยอะมากเลย คนเยอะมากเลยตอนนี้นะคะ คนกำลังหา
คุณขจรศักดิ์บอกว่าอยากกินครับ
อยากกินอาหารเหรอคะ
ใช่
อ๋อค่ะ
ถ้าอยากกินอาหารต้องมาซอยไหนพี่อูม
ซอย4ค่ะ
ที่ไหนพี่
ยูดีทาวน์ซอย4 ค่ะ
ใช้แล้วอือหือ
เป็นโซนอาหารนะคะไม่ได้ขายของ
ไม่ค่อยได้ขายของเท่าไหร่นะคะ
ไม่ค่อยได้ขายโอ้โห หมูกรอบ ต้องหิวแล้วล่ะ
แม่งติดกระดาษหมดเลย
นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่
อือหือ
อื้อหือ
สับสดๆขอบคุณจ้า
ยั่วมาก ยั่วเหลือเกินจ้า ไม่รู้ว่าหมูกรอบหรือคนยั่วกว่ากัน ค่ะพรีเซนเตอร์หมูกรอบค่ะ ไม่รู้ว่าหมูกรอบหรือคนยั่วกว่ากัน พี่ก็สับหมูกรอบแบบใส่อารมณ์มากเลยเมื่อกี้
หมูกรอบที่นี่เคี้ยวดังควบควบครับ
เพลงนี้ดี เพลงร้านนี้ดี ไม่เพลงร้านนี้ดี อุ้ยยำน่ากินอ่ะ ขอบคุณนะคะ อ๋อไม่ใช่ทำไมให้ลูกค้า อันนี้เขาเรียกว่าตลกแดกนะ ตลกแดก
เฮ้ยอันนี้ก็น่ากินนะหมูเต๊ะหมูเต๊ะ
ตลกหมูเต๊ะ ร้อนๆเลยค่ะ หมูเต๊ะเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ อากาศตอนนี้ค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ เดินมานี่เหงื่อแตกเลยค่ะ เพราะว่าคนเยอะนะคะ แล้วก็แบบเดินกันแบบเบียดเสียดแบบเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คนกำลังจะหาอะไรทาน
ไปแล้ว
ฝั่งนี้ก็จะมี มัมมัม
พวกหม่ำแล้วมันอันใหญ่ใหญ่
เออ ไม่ต่อเหรอ
ลองได้แค่นี้ไง
ขอชิมสักไม้ได้ไหมคะ เท่าไหร่เพด้าจ่ายตังค์ ขอหม่ำ อันไหนอะหม่ำเนื้อเหรอหม่ำเนื้อนะคะ วันนี้แพนด้าเลี้ยงนะคะ
นะค่ะคุณพี่ อ๋อให้พี่เหรอโอ้ยพี่เกี่ยวไม่ได้พี่กินอันนี้ไม่ได้มันจัดฟันอยู่
หม่ำเนื้อโคตรดี ขอพริกด้วยได้ไหมคะ
ให้หยิบเลยค่ะพี่ เออ
อุ้ย ต้องโอ้ยสิ
โอ้ยไม่ตั้งใจ
ดีมาก
เฮ้ยไปดูตรงนั้นหน่อยดิน่ะ
เดินมากูยังไม่ค่อยได้กินเลย
เขากำลังย่างอะไรอ่ะ
ไหนไหน
เตาถ่านด้วย
อะไรอ่ะ
นี่โครงหมูย่าง นะคะอบน้ำผึ้งอย่างดีด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าย่างเตาถ่านมันจะหอม
ย่างเตาถ่านด้วยแบบ original เลย
ของกินมันจะหอมกว่าปกตินะคะ คุณดุ๊กดุยใช่ไหมคะดุ๊กดุยลีลาเขาถามว่าเปิดถึงกี่ทุ่มเปิดถึงประมาณ4 ทุ่มเลยค่ะเปิดถึงเข้าห้างปิดได้ละค่ะ
ใช่
เปิดถึง4 ทุ่มนะคะต้องรีบมาซื้อนะคะคนกำลังเยอะกำลัง น่นเลยค่ะตอนนี้
ตอนนี้กินจนอิ่มเลยนะคะ ไม่ใช่เรานะคะ นี่ค่ะทีมงานกินจนอิ่มเลยค่ะ ไม่คิดจะแบ่งเลยเหรอ
นี่ไงคุณพี่ไม่คิดจะแบ่งกันเหรอคะทั้งสองซองเนี่ย
อ๋ออันนี้ซื้อไปฝากผู้ชายไม่เอา
โอเค
เก็บถือ
ด้านหลังนะคะมีที่นั่งให้กินด้วย
ใช่
ที่ให้นั่งกินนะคะเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าซื้อมาก็มานั่งกินตรงนี้ได้ประมาณนี้นะคะ หรือจะซื้อกลับบ้านก็ดีเนาะ
อันนี้เป็นร้านแมลงทอด
อุ้ยร้านแมลงดูดิดูดิ หอมจัง
พี่หมองเลี้ยงหน่อย
ลองชิมครับขอลองชิมดู
ไม่อยู่ละ ชิมได้ไหมคะ
ชิมได้ครับ
เอาในนั้นค่ะ
โอ้โห มันตัวแบบไข่ๆเลยนะ ชิมตรงไหนได้คะ หยิบชิมได้เลยเหรอคะ อุ๊ยเกรงใจจังเลยอ่ะ
ถึงขั้นนี้แล้วคุณพี่ โปรตีนเยอะใช่ไหมคะเนี่ย เป็นไงบ้างพี่
โคตรแซ่บเลย อันเนี้ยแซ่บ ขอบคุณนะคะ พี่บอกว่าจะไปไหนก็ไป มาตัวกินฟรีกู อันนี้เป็นปลาไข่ทอด ร้านปลาไข่ทอดปลาซาบะ ปลาซาบะแบบเนื้อแน่นๆเลยเนื้อแน่นๆเลย อันนี้โคขุนย่าง
ปลาซาบะนอร์เวย์ด้วย
อันนี้หม่าล่า ผู้ชายซื้อหม่าล่า ดีเลย
หมาล่าบ่เป็นหนาล่าเด้อ
ดีไหม ก็ดีอยู่ มาดูอาหาร เรามาดูอาหาร ได้อะไรกินคะ ได้อะไรกินคะ
เขาไม่สนเลย ว่ามีเป็ด
เออ นี่
อุ้ยเป็ด
มีเป็ด เราสามารถถือเป็ดแล้วก็กินเป็น snack ได้ไหมคะ แบบเดินกินแบบเหมือนเราเดินกินขนมอบกรอบขบเคี้ยวนะคะ
อันนี้ของจริงใช่ไหมคะ
ของจริง
หนูคิดว่าเป็นโมเดล
สีสวยมากเลยค่ะ สวยค่ะ สวยไหมคะ สวยมาก
เราจะถามว่าคนหรือนี่
คนค่ะคน คุณแม่ถามว่ากำลังถามว่าคนหรืออันนี้ อันนี้หรืออันไหน
อันนี้คืออันไหนใช่ไหม
คน ว้าวแพนด้าสตรอเบอรี่
ฮะอันนี้ใช่ไหมคะอ๋อน้องเขาไม่ได้เดินน้องเขาเดินก่อนค่ะ
สตรอเบอรี่ ใช่ค่ะ สตรอเบอรี่
คนเบียดกันมากค่ะตอนนี้ ถึงแม้ว่าจะเข้าหน้าร้อนแล้วแต่ว่าก็มีสตรอเบอรี่ขาย
ใช่ค่ะ
นะคะ
เพราะว่าปลูกเองในห้องแอร์นะคะแค่
ปลูกเองในห้องแอร์
เปิดแอร์แบบ เปิดแอร์15 องศาเพื่อที่จะปลูกสตรอเบอรี่โดยเฉพาะนะคะ ให้เปิดแอร์ตลอดเวลาแพนไปที่แม่ค้าค่ะ อาน่า ตากล้องยิ้มหวานเลยอาน่า
เอาแม่ค้าเขิน
ไม่ได้แล้ว อันนี้เราก็เดินจนจะครบแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นของหวาน กินหวานไม่กินข้าวสันดานไพ่เลยนะ อ๋อไม่ใช่เหรอ มานี่ด้วยมานี่ด้วย
หวาน
เออ นี่ อันนี้เป็นร้านหมูทอด พร้อมข้าวเหนียว ป้าต้องหิวแล้วเด้อต้องหิวเราก็ต้องออกมาแล้ว ยูดีทาวน์ซอย4นะคะ อันนี้รู้สึกจะขีดละเท่าไหร่นะ ขีดละ50 บาท เออ ขีดละ35 บาท เห็นไหม ขีดละ35 บาท แล้วก็มีแบบที่ใส่กล่องไว้แล้วด้วย มีข้าวเหนียวด้วย
เสียเปียก ที่มองน้องเท่านั้น
ทำไมหรอ อะไรหรอ ครบทุกร้านแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะคะ ตัดสินใจแล้วก็ออกมาได้ตอนนี้ ตลาดยูดีทาวน์ซอย 4
ซอย 4นะคะ
เปิดจนถึง4 ทุ่ม
อ่า
ผู้คนก็จะแบบขวักไขว่
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้คนก็ยังเดินเยอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่รู้จะเลือกอะไรดีตอนนี้
อืม
แต่คุณพี่อย่าลืมแบ่งน้องนะคะ อันนี้ให้น้องเนาะแต่น้องถือให้มาหนูน้องเอากลับบ้าน
อ๋อ อ๋อค่ะเดี๋ยวถือให้ก่อน ถือให้พี่ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเราปิดพร้อมกันก่อน
ไม่หนูจะเอากลับบ้าน อ่ะ
แล้วค่อยกลับใจเย็นๆ
โอเค
ใครที่อยากจะออกมาหาอะไรทานทะเลาะกับแฟนว่าเฮ้ยวันนี้กินอะไร แล้วแฟนว่าอะไรก็ได้นะ <laughs> มาที่นี่ก็ได้อะอยากแดกอะไรแดกเลย
เอาชีวิตจริงมาพูดเล่นด้วยว่ะ
แพนด้ามันพูดให้ฟังว่าแฟนมันเป็นอย่างนี้
เอายังไม่มี
ว่าทะเลาะกับแฟน
เออเออได้ได้ได้
ว่าทะเลาะกับแฟนว่าเฮ้ยวันนี้กินอะไรดีอะไรก็ได้อะไรนะจูงมันมาที่นี่นะคะ แล้วก็ให้มันเลือกเลยจะกินอะไรมี
อ่า
จูงมัน
ทุกอย่างให้เลือกสรรจูงมาเลย
ถึงขั้นจูงลากมาเลยค่ะ
แล้วก็ แล้วยังไงวันนี้
วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละ นะคะ ออกมาที่ซอย4ยูดีทาวน์นะคะ อย่าลืมของกินของเล่น
ใช่ค่ะ อืม
ของหวานมีหมดอ่ะ
มีทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ใครที่แบบขี้เกียจซื้อกลับไปกินบ้านจะกินที่นี่ก็มีที่ให้นั่งกินเหมือนกันนะคะสะดวกเหมือนกัน
อือหือ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ วันนี้ พาทุกคนมาชมซอย4โซนอาหาร
อือหือ
ครบทุกร้านแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ที่ยูดีทาวน์นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ
เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ เจอกันใหม่อีก5 นาทีครับ